เอกปล่อยมันเดี๋ยวนี้นะ
มีนขอโทษค่ะพอดีมีนลืมตัวไปหน่อย พอเจอหน้ามีนมันก็ด่ามีนสาดเสียเทเสีย ลามไปถึงพ่อมีนมีนก็เลยทนไม่ไหว
คุณไม่ต้องถามหรอกว่าฉันทำจริงหรือเปล่า มันก็เรื่องเดิมๆที่ฉันจะพูดอะไรคุณก็ไม่เชื่ออยู่แล้ว เชิญตามสบายค่ะ ที่คุณบอกว่าฉันอยากเช็คว่าคุณอยู่หรือไม่อยู่ถึงจะชวนคนมาหา ทั้งๆที่ฉันไม่ได้มีความคิดแบบนั้นอย่างน้อยฉันก็ไม่เหมือนคุณ ที่รู้ว่าฉันอยู่แต่ก็ยังให้ผู้หญิงมาหาถึงบ้าน อย่างไหนมันไม่ให้เกียรติมากกว่ากัน